Mari-P Channel
เขาเรียกผมว่าเสือตอนที่ยี่สิบ แต่งงานการเมืองด้านเจ้าขา และแล้วฉันก็หิ้วของใช้เด็กทารกกลับมาที่บ้านเพราะทนสายตาของไทเกอร์ไม่ไหว แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้ปลื้มใจอยู่ดี ฉันไม่ได้ปลื้มใจนี่ที่จะมีน้อง เฮ้ย เจ้าขาพ่อขอคุยด้วยหน่อยสิ ถ้าจะให้หนูทำตัวดีๆกับผู้หญิงคนนั้น นอนฝันไปก่อนนะคะ จะให้ทำตัวเป็นครอบครัวสุขสันต์งั้นเหรอจะอ้วกนะ อยากจะอ้วกเข้าใจมะฉันเดินขึ้นมาบนห้องของตัวเองโดยไม่ตอบคำถามอะไรพ่ออีก จะให้ทนอยู่ร่วมบ้านกันได้ยังไงแค่รู้ว่าจะต้องอยู่ก็อึดอัดจะตายอยู่แล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูซึ่งพอจะเดาได้ว่าเป็นใคร พ่อเข้าไปนะ เสียงของพ่อตะโกนเข้ามาในห้องถึงฉันจะตอบตกลงหรือปฏิเสธพ่อก็จะเข้ามาอยู่ดีแล้วแบบนี้จะถามทำไม พ่อเปิดประตูเข้ามาแล้วนั่งลงข้างฉันบนเตียง พ่อขอโทษนะที่ไม่ได้บอกขอโทษจริงๆพ่ออยากจะบอกแต่ผิดที่พ่อเองไม่มีความกล้าที่มากพอ จนทำให้หนูต้องเสียความรู้สึกแบบนี้ แล้วไงคะ พ่อทิ้งหนูไปอยู่กับเขาแล้วมาสนใจหนูทำไมว่าหนูจะคิดยังไง ขอโทษมันอาจจะฟังดูเหมือนข้ออ้างแต่เมย์มีสภาวะคลอดก่อนกำหนดปากมดลูกเปิดตั้งแต่ห้าเดือนแต่เขายืนยันว่าเขาจะเอาเด็กไว้แม้พ่อจะไม่รับผิดชอบเขาก็ตาม มันผิดที่พ่อไม่รู้จักป้องกันยังไงล่ะคะพ่อไม่กลัวติดโรคเหรอฉันมองพ่อด้วยสายตาเหยียดเหยียด พ่อเป็นผู้ชายคนแรกของเขาน่ะ พ่อช่วยเขาตอนที่เขาโดนพวกผู้ชายลวนลามแล้วก็คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละพ่ออาจจะผิดเองที่ไม่ได้ป้องกันอย่างที่เจ้าขาว่าเจ้าขาไม่ให้พ่อรับผิดชอบเขาพ่อทำใจได้ แต่ถ้าเจ้าขาไม่ให้พ่อรับผิดชอบน้อง อันนี้พ่ออาจจะเลวเกินไป ผู้หญิงที่คบผู้ชายคราวพ่อ หนูต้องมองว่าเขาเป็นคนยังไงคะพ่ออาจจะโดนเขาปอกลอกไม่รู้ตัว เขาไม่เคยขอเงินพ่อเลยพ่อไม่ใช่ผู้ชายที่ดีพ่อรู้ตัว พ่อขอให้พ่อทำหน้าที่พ่อได้ไหมพ่อยังยืนยันว่าพ่อรักหนูหนูสำคัญที่สุด พ่อพร้อมจะเลิกกับเขาถ้าลูกต้องการถ้าฉันไม่ยอมรับผู้หญิงคนนั้นพ่อจะยอมเลิกให้อย่างนั้นเหรอมันก็แปลว่าฉันชนะงั้นเหรอ แต่ทำไม ถึงไม่ดีใจเลยล่ะ พ่อจะทิ้งผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกพ่ออย่างนั้นเหรอ เหมือนที่พ่อทิ้งแม่หนูน่ะนะ พ่อรักเขานะ เขาเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง แต่พ่อรักหนูมากกว่า มันอาจจะเลิกไม่ได้ในทันที แต่ถ้าลูกต้องการ เขาก็ไม่มีสิทธิ์หรือสถานะใด นอกจากแม่ของเจ้าคุณ ทำไมยิ่งฟังพ่อก็ยิ่งเห็นแก่ตัว เพราะความคิดของพ่อมันไม่ถูกใจใครไง ต่อให้พ่อเลือกอะไร หนูก็ไม่พอใจอยู่ดี ฉันเงียบ เพราะมันก็จริงอย่างที่พ่อว่า ความเงียบกลืนกินเราลงไปทั้งตัว พอไม่มีใครคิดจะพูดอะไรต่ออีก ปล่อยให้ความอึดอัดมันครอบงำเรา หนึ่งนาที ห้านาที สิบนาที เราได้แต่นั่งเงียบๆ พี่รู้น่าจะทำยังไงนะ ฉันไม่ได้เก่งเหมือนเขาซะด้วยสิ มันเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าจะขัดขวางเขาสองคน เราก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อเลย ที่ขัดขวางฉันกับไทเกอร์อย่างไร้เหตุผล แต่ถ้าปล่อยให้รักกัน มันก็ขัดใจเรา อันนี้ลูกซื้อมาอย่างนั้นเหรอ พ่อหยิบถุงเสื้อผ้าเด็กทารกขึ้นมาจากพื้นห้อง ใช่ที่ไหนล่ะคะ เสือเขาซื้อแล้วบังคับให้หนูเอามา แต่หนูก็ยอมให้เขาซื้อให้ แล้วทำไมอ่ะ ฉันไม่ใช่คนเสียตังค์ซะหน่อย ทำไมฉันจะต้องขัดขวางด้วย ขอบใจนะ ที่อย่างน้อยหนูก็ไม่ได้เกลียดน้อง พ่อยิ้มออกมาแล้วลูบหัวฉันเบาๆ จู่ๆบรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่คนซื้อ พ่อจะดีใจอะไรเนี่ย เฮ้ย แต่จะให้พูดออกไป ก็ทำลายบรรยากาศนี้เปล่าๆ เด็กไม่ได้ผิดอะไร หนูเกลียดแค่พ่อคนเดียวก็พอแล้วล่ะค่ะ ฉันรีบปัดมือของพ่อออก ฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะที่จะมาลูบหัวแบบนี้ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว พักผ่อนเถอะนะ พรุ่งนี้พ่อจะมาง้อใหม่ พอพ่อพูดจบก็เดินออกจากห้องไปเลย ง้อ ฮะ จะมาง้อฉันทำไมอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีนะ จะตัดสินใจยังไง จะให้เขาเข้ามาอยู่ อย่างที่เสือว่า ฉันทำใจได้เหรอ ทุกอย่างมันดูเหมือนง่าย แต่มันไม่ง่ายเลย เพราะความรู้สึกของฉัน เฮ้ย แล้วทำไมฉันต้องเป็นคนยอมอ่ะ เพราะฉันไม่ได้เป็นคนผิดสักหน่อย โอ๊ย ฉันกำลังปล่อยให้คำว่าทำไมครอบงำฉันแล้วสิ จะลดทิฐิของตัวเองลงเพื่อความสุขของพ่อ แล้วความรู้สึกของฉันล่ะ เรื่องเนี้ยไม่มีใครถูกใจทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดีนะ ครืด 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 ไทเกอร์ calling สายสนทนา ไง พ่อเธอเห็นถุงเสื้อผ้าเด็กไหม เห็น นายนี่มันร้ายที่สุดเลยอ่ะ นายอยู่ฝั่งพ่อฉันใช่ไหมะ ข้างเธอสิ แล้วไงได้ผลไหม ผลที่คาดหวังของนายคืออะไรอะบอกมาก่อน จะได้บอกได้ว่าได้ผลไหม คือรักษาบรรยากาศในบ้านไง กาวใจน่ะ เอ้ย เป๊ะ นายนี่มันน่ากลัวเกินคนไปแล้ว อืม ได้ผล แต่ก็ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีสักหน่อยอะยังโกรธพ่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกำลังจะเกลียดด้วยอะคนอะไรอะเห็นแก่ตัวชะมัด ว่าแต่เสือโทรมาซะดึกเลย โทรมาแค่ตามผลงานอย่างนั้นเหรอ จะโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีคุยงานกับลูกค้า ฉันอาจจะไม่ได้ไปรับไม่งอแงนะ ลูกค้าผู้หญิงหรือผู้ชายอะ ลิซ่ากับพ่อของเธอน่ะ เอ้ยยายลิซ่า คนที่ปาดหน้าเค้กของฉันใช่ไหมะทำไมถึงนัดกินข้าวกับเสือเล่าเว้ย ถ้าถามรัวคำถามเป็นไฟ จะหาว่าฉันงี่เง่าไหมนะ ฉันนิ่งเงียบ ตกลงสู่ห้วงของความคิดของตัวเอง เฮ้ย โดยสมบูรณ์แบบเลย ลิซ่ามาที่บริษัทมาคุยเรื่องขอซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดในห้างของครอบครัวเธอ เจ็ดสิบสองแห่งทั่วโลกเลยนะ มันเป็นงานสำคัญมากๆเลย ฉันมาบอกเธอก่อนน่ะ อยากให้เธอสบายใจ จะไปสบายใจได้ยังไงอะผู้หญิงคนนั้นตั้งใจจะง่าแฟนฉันนะ แต่ก็ต้องตอบไปว่า อืม เข้าใจละ หลังกินข้าวจะแวะไปหาที่บ้านดีไหม จะได้รู้ว่าฉันไม่ได้ไปไหนต่อ ทำไมเรื่องมันถึงมารัวแบบนี้ ตอนนี้ใจไม่แข็งแรงเลย จะทำยังไงดีอะฉันเงียบ ถึงจะเข้าใจว่าเป็นงาน แต่ก็อดคิดไม่ได้เลย อืม มันจะไม่มีอะไรนอกเหนือจากเรื่องงานฉันสัญญานะ น้ำเสียงนุ่มๆมันทำให้อุ่นใจอีกครั้ง แล้วเขาก็เป็นคนที่รักษาสัญญาได้ดี โอเค ถ้านายสัญญา ฉันก็โอเค มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ จุดที่ฉันคิดถึงอยากเจอ อยากกอด อยากถูกแกล้ง จากผู้ชายที่ร้ายกาจที่สุดเลย <laughs> เธอกำลังทำให้หัวใจฉันเต้นแรงนะ เฮ้ย ฉันนอนแล้ว นายก็นอนได้แล้ว ฝันดีนะ อืม ฝันดีนะ จบการสนทนา แค่คุยโทรศัพท์ทำไมถึงเขินเป็นบ้าเลยอ่ะ มือสั่นไปหมด อาการหนักแล้วฉันเนี่ย การมีแฟนทำให้หัวใจเต้นแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ ฉันทิ้งตัวลงบนเตียง นอนเฉยๆ ให้หัวใจที่เต้นแรงได้เต้นช้าลงกว่านี้หน่อย วันถัดมาด้านไทเกอร์ ผมเตรียมตัวไปกินข้าวตามที่นัด ถ้าพ่อของเธอไม่มา ผมจะกลับทันที ผมไม่โง่ที่จะดูไม่ออกว่าลิซ่าเองก็ไม่ใช่เล่นๆ ผมขับรถมาถึงโรงแรมเดอะเอมิรีก่อนเวลานั้นเล็กน้อยเพื่อเป็นการให้เกียรติ ไม่ให้ผู้ใหญ่ต้องรอ ผมเคยเจอเจ้าของโรงแรมนี้แล้วครั้งหนึ่งเป็นคนที่น่ากลัว ขนาดเจอในรูปแบบมิตรนะ จะน่ากลัวแค่ไหนถ้าเป็นศัตรู คงจะน่ากลัวพอๆกับป้าผมละมั้ง ผมเดินมาที่ห้องอาหารของโรงแรมตามที่นัด พอถึงก็มีคนเดินนำทางมาที่โต๊ะ มีสาวสวยในชุดสีดำนั่งอยู่ นี่เขาเรียกว่าชุดเจอลูกค้าหรือไง อีกนิดนึงหน้าอกก็จะทะลักออกมาอยู่แล้ว แม้จะไม่ได้อยากมองแต่มันอยู่ตรงหน้าอยู่ดี ที่โต๊ะนี่ไร้วี่แววของพ่อเธอ ว่าแล้วว่าเขาจะต้องเลท มาแล้วเหรอคะ คุณพ่อของคุณจะมาเมื่อไหร่ครับ กำลังมาสั่งอาหารก่อนสิคะ ยอมรับว่าไม่พอใจนะ ผมไม่ชอบคนไม่รักษาเวลาสักเท่าไหร่หรอกนะ ผมให้เวลา ยี่สิบ นาที ถ้าผู้ใหญ่ไม่มา ผมอาจจะต้องกลับ ในความคิดของผม เราจะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนและให้เกียรติกัน มาทำให้เราทำการค้ากันได้นาน และแล้ว ยี่สิบ นาทีพ่อของเธอก็ยังไม่มา มันยิ่งทำให้ผมหงุดหงิด ผมลุกขึ้นพรึบ เตรียมตัวจะกลับทันที มีนัดหรือไงคะ ถึงได้รีบขนาดนี้ ผมแค่ไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา ข้อเสนอของคุณน่าสนใจนะ แต่การตรงต่อเวลาคือการให้เกียรติ แล้วผมก็ให้เกียรติพวกคุณ ในขณะที่ผมจะเดินออกจากโต๊ะ ผู้ชายชาวต่างชาติร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีดำ และผู้ติดตามก็เดินตรงมาที่โต๊ะ แล้วนั่งลงข้างลิซ่า จะรีบไปไหนล่ะครับ ผมเพิ่งจะมาถึงเองนะ ครับ แต่ผมมาถึงตั้งนานแล้ว มันเลยทำให้ผมต้องกลับมานั่งที่เดิม อาหารมากมายถูกสั่งมาเต็มโต๊ะ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคุยเรื่องธุรกิจกันเลยสักนิด อืม ลูกสาวของผมอะนะ พูดถึงแต่เรื่องของคุณทั้งวัน ครับ อาจจะเพราะว่าเราเรียนที่เดียวกัน วันนี้เพิ่งได้เจอตัวจริง ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้ คุณแต่งงานหรือยัง ยังครับ ผมว่าเราคุยเรื่องงานกันดีกว่าไหม ชีวิตส่วนตัวของผมคงไม่น่าสนุกเท่าไหร่ วันๆทำแต่งาน ผมชอบนะ คนหนุ่มไฟแรง ชอบแนวทางการทำงานของคุณ ผมเคยอ่านสัมภาษณ์ของคุณในนิตยสาร คุณบอกว่าอยากให้งานของอาวเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก แล้วผมก็มีพื้นที่ในตลาดหลายประเทศ ถ้าบอกว่าให้คุณไปเปิดช็อปอาจจะดูไกลเกินไปสำหรับคุณ ผมเลยจะเสนออะไรที่มันง่ายกว่านั้น ผมจะซื้อแฟรนไชส์ของคุณไปเปิดในทุกสาขาของ เดอะเอ็ม อะไรกัน มาถึงก็ดูถูกกันเลยงั้นเหรอ ไกลเกินไปสำหรับผมอย่างนั้นเหรอ ครับ พูดต่อเลย ผมฟังอยู่ ถ้าคำนวณเป็นตัวเงินแล้วก็คงไม่น้อยกว่าสามร้อยล้าน เรื่องตกแต่งสถานที่ลงสินค้าจ้างพนักงานจะเป็นเรื่องหนักหนาสำหรับเอาไหม คำถามเชิงดูถูกนี่มันคืออะไรกันนะทำไมการคุยกันครั้งนี้ผมถึงได้หงุดหงิดขนาดนี้ มันไม่หนักหนาสำหรับผมครับแต่คุณคงไม่ยอมลงทุนอะไรโดยที่ตัวเองไม่ได้รับความแน่นอนสินะคุณต้องการอะไรรอยยิ้มที่กระตุกที่มุมปากบ่งบอกถึงความพอใจในคำถาม แต่งงานกับลูกสาวผมสิ ผมจะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง ผมหันไปมองลิซ่าที่ยิ้มอย่างเขินอาย ผมอาจจะต้องปฏิเสธต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ความฝันของผมนั้นรอได้อะไรลูกสาวผมไม่ดีหรือไง คนตรงหน้าถามด้วยสีหน้าสงสัยและไม่พอใจ ขอโทษครับเธอสวยมีเสน่ห์และดึงดูดที่สุดในที่นี้ ผิดแต่ผมมีคนที่รักอยู่แล้ว ผมตอบออกไปตามตรง ก็แต่งงานแบบธุรกิจหนึ่งปีสามปีห้าปีคุณจะมีใครมันก็เรื่องของคุณ ชิคิดว่ารู้ไม่ทันหรือไง จะซื้อผมให้เป็นของเล่นผมไม่สนุกด้วยหรอกนะ ผมไม่ได้กระหายเงินขนาดนั้นที่เห็นตัวเงินแล้วจะกระโดดลงไปตะครุบน่ะ ลูกสาวผมน่ะชอบคุณมากเลยนะ ผมคิดว่ามันจะเป็นการดีที่จะให้เราได้ทำงานร่วมกันกับนักธุรกิจที่เก่งและไฟแรง อย่าเพิ่งปฏิเสธเอาไปคิดดูก่อนผลประโยชน์ที่คุณจะได้มันไม่ใช่น้อยเลยนะ ครับผมทราบผมยังมีเวลาในการทำงานอีกนาน ถึงไม่ต้องใช้ทางลัดผมก็จะไปถึงขอบคุณนะครับวันนี้ผมขอเป็นคนรับผิดชอบค่าอาหารเอง ขอบคุณที่เสียเวลา ผมคิดว่ามันเป็นการชัดเจนมากพอแล้วผมไม่ได้ขายตัว คิดว่าผมโง่หรือไงจะมาซื้อแฟรนไชส์ตัวเองก็ได้ผลประโยชน์แท้ๆเงินแค่สามร้อยล้านก็จะให้ผมขายวิญญาณให้ได้เลยไง ผมจัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนที่จะขับรถกลับเลย ดูถูกกันมากเกินไปแล้ว ผลประโยชน์งั้นเหรอชิ ผมขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของยายลูกแมวก่อนจะโทรศัพท์ไปเรียกเธอลงมา ทำไมกลับไวจังตอนแรกฉันคิดว่าจะสี่ทุ่มซะอีก คิดถึงเมียน่ะเรื่องที่ผมเจอวันนี้มันทำให้ผมรู้สึกแย่ ผมโผล่เข้ากอดร่างเล็กๆของเธอกลิ่นหอมอ่อนจากสบู่ทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะซุกจมูกสูดกลิ่นหอมจากร่างกายด้วยความหลงไหล มีอะไรหรือเปล่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ อะไรที่ทำให้เส้นเลือดในหัวของเสือมันเต้นตุบๆเธอถามผมที่กอดเธอไม่ยอมปล่อยรู้ด้วยฮะว่าผมกำลังอารมณ์ไม่ดี ทางนั้นก็ขอให้ฉันแต่งงานกับลิซ่าแลกกับการทำความฝันให้เป็นจริงแต่ฉันปฏิเสธไปแล้วแบบทันทีเลยล่ะ ผู้หญิงคนเดียวที่ฉันจะแต่งงานด้วยมีแค่เธอนะยายลูกแมว ผมมองใบหน้าเล็กๆของเธอด้วยความหลงไหลอยากกอดอยากหอมอยากจูบแต่มันดันเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมซะนี่สิ เสือไม่เสียดายโอกาสเหรอ ผมส่ายหัวน้อยๆคนตัวเล็ก ผมไม่เสียดายเพราะมันไม่ใช่โอกาส มันคือสัญญาปีศาจที่เริ่มแล้ว จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย ผมอ่านเกมออก ไอการแต่งงานหนึ่งปีสามปีห้าปี มันไม่มีอยู่จริง มันคือแรงงานทาสที่ผมจะทำอะไรไม่ได้เลย ต้องอยู่ใต้เขาตลอด ซึ่งนั่นมันไม่ใช่ตัวผมเลย อยากจูบเธอจัง ไม่ได้นะ เดี๋ยวมีคนมาเห็น เจ้าขาใช้มือแตะที่ริมฝีปากซุกซนของผมเอาไว้ เข้าบ้านเถอะ ถ้าพรุ่งนี้ฉันเสร็จงานไวจะไปรับไปกินข้าวนะ เฮ้ย ทำไมคิวงานอาทิตย์นี้มันถึงแน่นไปหมดเลยนะ ผมอยากจะกอดหญิงสาวตรงหน้าจะแย่อยู่แล้ว ถ้าหิ้วเธอกลับบ้านไปตอนนี้ พ่อเธอจะโกรธผมไหมนะ โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้โห แผนของพ่อลูกคู่นี้ ตั้งใจจะจับไทเกอร์จริงๆด้วย แล้วแบบนี้ ไทเกอร์จะแก้เกมยังไงนะ แต่เหตุผลมันมีแค่อยากลงทุนด้วยแค่นั้นเองเหรอ หรือมันมีอะไรที่มากกว่านั้น คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไป ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะคะ แอดรออ่านอยู่นะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ